I ain't feeling that lately. When the sky goes navy, I be calling you my baby. Now you up in my bed, how we getting ahead? All the shit that I said when I'm alone with you. You leave it behind, I be taking my time. You be saying you're mine when I'm alone with you. And if the world starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me.
โอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ
มันต้องโชว์แล้วว่ะ
ตอนนี้มาอยู่กับนักดาบ sinestrea กันอีกเช่นเคยนะครับ
เฮ้ย
ตานี้นะครับผมมากับเพื่อนนะ
โอลิเตอร์ตาย
ก็ Seetoss นะครับกับ
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
Thelast นะฮะ ก็คลิปนี้นะผมอัดก่อนวันที่
ไหนอะวันลีเอ
สิบสอง นะครับ ก่อนที่จะมีการอัป
โอ้โหตัวกากาเก
patch ใหม่นะครับ ที่มาลงช้ามาทำช้านี่คือติดงาน
เล่นได้ไง
กินตัวอะไรรูนคิด
นั่นเองนะครับ
ฮะ
แย่แล้วไงคนดูเออเจออเลนนะครับตานี้ถึงแม้ว่าจะเห็นโล่นี้ก็เถอะ
อยากรู้เหี้ยลิโตลิเตอร์
โอ้ลืมเอาสกินออกว่ะ
แต่ว่าผมว่า
ลุงยินทัช
ไม่ใช่นะ เขาน่าจะเก่งมากๆโอ้โห
มาชนะ
เราเจออเลนด้วยนะ ตานี้เราค่อนข้างที่จะยากนะครับ เรา trade กับอเลนไม่ได้เลยนะ
ดูแค่ท่าเต้นก็รู้แล้วอ่ะจริงๆอ่ะเออดูแค่ท่าเต้น
trade มัน trade ได้ครับถ้าของเรานำนะครับแต่ว่าเรียกว่ายังไงเดีย คือถ้าเราแบบ
เอาแวนเลย
ใส่กันจริงๆอ่ะ เราแพ้นะครับกับอเลนนะครับเพราะว่าอเลนเนี่ยสร้างความเสียหายได้เร็วกว่านะ
เอาใส่เต็มเลยเดี๋ยวละ
โอ้โห แล้วมันสร้างความเสียหายเรื่อยๆด้วย ทำยังไงดี คือ sinestrea เนี่ยมันเอามากดคนอื่นค่อนข้างยากนะครับ ทั้งต้นเกมอะไรก็ตามนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้นี่ไง
โอ้ถ้าเอาเอคิวมาเฟิร์สบัตเลยนะเนี่ย
อัพสองมาก่อนด้วย อย่านะ
เวเซเนล
โอเค ปล่อยไป ปล่อยไปครับ นี่คือเราต้องถอยมาเลยนะ เราอย่าไปหันสวนนะครับ
เอ้ย
ตอนที่เขาตีเรานะ คือถ้าเราแบบสู้กันจริงๆ นี่คือเราแพ้นะครับ
เวเดอร์
สู้กันแบบประดาบฟาดกันโอ้ย
เวเดอร์บอกเลยมันเวเดอร์
เนี่ยดูมันจะเล่นผมอย่างเดียวเลยอะ
เอาไม่อยู่นี่หว่าไปแล้ว
โอ้โหอย่านะ ทำไมบททดสอบวันนี้มัน มันเหมือนมันจัดฉากเลยวะ
โอ้เป็นเหี้ยลิงไฮจีพันห้าต้นเกม
เกินไปนะตานี้คือแบบว่าเจออเลนด้วยนะครับ
เออตายฮะตายฮะตาย
อืมแล้วเพื่อนผมก็ เล่นเป็นลิกเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของลิงนะครับ
เอาอะไรมาตาย
โอเค ตานี้เดี๋ยวผมจะ
ลิเตอร์มันตัว
เดินเดินเกมช้าๆแล้วกันนะครับ
ตัวโกง
คือค่อยๆฟาร์มเก็บตัวฟาร์มดีกว่านะ
เหี้ยตันแล้ว
คือถ้าจะ trade นี่คือผมต้องตีระยะไกลอย่างนี้ไปก่อนนะ
เออด่าตัวเองดิตายแล้วเล่นโง่
โอเคผมต้องปลดปล่อยดาบ
ด่า
คือผมพยายามจะตีใกล้ให้ได้มากที่สุดแต่มันเป็นอเลนอีกไง
โอ้ยเหี้ยเป็ดแม่งมาต่อยชีวิตกูเลยสัตว์
เออ ผมน่าจะต้องแบบปลดปล่อยดาบสักนิดนึงนะ
ดูเหมือนต้น
จะตายคลิปจ้า
จะต้องตีตีเคาะก่อน
เจ๊ให้ช่วยก่อนนี่
ไม่งั้นนี่คือถ้าหากว่าสู้กันเลือดเต็มหลอด
มา
พอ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 
แล้วก็ฟาดฟาดฟาดระยะไกลกันเนี่ย
ใครว่าช่วยแล้วโล
ผมคิดว่าผมแพ้นะ
มีคนช่วยแต่ต้นเกม
เอาละ ผมจะออกเหมือนเซตแรก เซตคลิปแรกที่ผมออกแล้วกัน ตานี้นะครับ
งัดครับปุ๊บปุ๊บ
ถ้าออกเป็นคีออกแรงๆ ออกได้ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันตีไม่เร็วทันใจนะ
งัดครับมาโอ้โหไปไหน
ถอย
คลิปนี้ผมเอารูเลยมาก็ไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้แล้ว
อ่ะเพื่อน งัดงัดอีกสองเนี่ย
เออ ละตอนนี้คือเลนล่าง เอาอีกแล้วนะครับ
วิ่ง
ตาย
โอ้โหทุบแทง
โอ
พอเถ้อะพอเถอะไอ้เหี้ย
แล้ว มันสี่แล้วเนี่ย
กลับเลย
คือผมจะสู้มันยังไงด
เดี๋ยวทุบแทงีโอ้
สู้อเลนยังไงดี
อยากร้องไห้ไอ้เหี้ย
ทำไม
โอ้โห ตายเป็นเบื่อเลย
มันเป็นล็อกอะไรบะ
คือถ้าไป late game นะครับผมว่าทีมผมไม่ไหวแน่ๆ
เป็นมาริโอไอ้เหี้ยตอนนี้ไก่
มีเทลด้วยนะ
เอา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 อันตรงกลางอ่ะอันตรงกลางอันตรงกลางเยอะ
โอ้โห มันยิงรัวนะเดี๋ยวดูฟาเรนช่ำมาก มีฟาเรนกับอเลนนี่ก็กินขาดแล้วนะ late game
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิ
โอ้โห
อย่าฟอร์เรนคิวมันก็สุดไปเหี้ย
คือฟาเรนอย่างน้อยมันก็ยื้อ fight ได้นิดนึงลำลำลำแป๊บเดียวก็ตายนะคนนี้ผมมองว่าช่ำอยู่
เย็นตีนเย็นเย็นเต้นล่อ
เก็บ triple kill ไปแล้ว เอาละเอาแล้วเอาแล้ว
เห็นไหมแรงนะ
คืออเลน late game เนี่ยมัน เออผมจำไม่ผิดนี่คือเขาส่วนใหญ่เนี่ยคนที่หยิบอเลนมาจะ
ออฟเลนโคตรชิวออฟเลนตาเนี่ยชิวจัดอะ
คิดลองมีของอ่ะเหี้ย
เล่นสาย burst กันนะ เอาแบบโคตรพ่อโคตรแม่แรงไปเลยอะแบบนี้คือผมเห็นบ่อยมากคนที่หยิบอเลนมา
โอ้หลุดพุ่มอีกละโอ้ เป็นไรนี่
แม้ว่ามันจะบางก็ตามแต่มันแรงมากเลยนะครับ
ลิงบะแรงอ่ะเหี้ยลิงห้า
แย่แล้วมาละ โอ้โห โอ้โห ตีเข้าไปเราฟรีไปก่อนครับช่วง้นี้
โอ ขึ้นขึ้นทีเลยขึ้นถึงเลย
สู้มันไม่ได้เลยนะตอนนี้นะ
ช้าช้า
ถ้าได้ยินเสียงคุยกันอะไรก็ไม่ต้องสงสัยนะครับเพื่อนผมคุยกันเองนะ
ตรวจ ตรวจตรวจ ตามป้อมซาต้ามาดิ
คือผมไม่เปิดไมค์คุยกับเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะเป็นแบบคลิปเงียบไปเลยนะครับ มันจะเงียบแบบไม่มีเสียงเลยโอเค
ซาต้ากว่าจะบินได้
เดี๋ยวลิงจะขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมยื้อไปก่อน โอเคเพื่อนผมขึ้นมาละ เราไม่มีซีซีไง อือ
เอาเสือกวิ่งไปด้วยเหี้ย
โอ้โหผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าเขาจะขึ้นมานะ
ต้าได้อยู่อ่ะ
แล้วเราก็ไม่มีซีซีที่จะแบบว่ายื้ออเลนไว้ตรงนี้ได้นะครับ
ต้าเลือดจัด
เหมือนเขาเห็นลิงมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่ามันใกล้ป้อม
ซาต้ามันบินช้า
อะไรสักอย่างนึงเนี่ยเขาเลยแบบกลับไปนะ
โอ้ยห่วงคลิปเว้ยเชี่ยเนี่ย
อเลนน่าจะอยู่ในพุ่มหรือไม่ก็กลับบ้านไปก่อน โอเคเราฟาร์ม
งั้นหนีลิงมาไปเหี้ยเอ้ยมาเอามันมาเอามังกรมามาเอามังกร
โอเคเขาอยู่ในพุ่ม เมื่อกี้เห็นแวบๆจริงๆด้วย นึกว่าตาฝาดนะบางที โอเคเราเคลียร์ creep ปาปาอัดโอ้โห
ดักดักดัก
อัดโดน อือหือ อือหือ สักทีไหม
ตัวบางไม่เชื่อตัวนั้น
ถ้าเราโดน Starburst Stream ของเขา
เชี่ยฟอร์ เรนทำเอาบะ
จังๆ คือเราตายได้เลยนะครับ
เอาดิเอาดิเอาดิงัดแล้ว
เดี๋ยวเรากลับก่อนดีไหม
งัดแล้วมาล้างมังกรมา
อยากดักอะเออ คือผมแบบอยากเลือดต่อเลือดหนองต่อหนอง <laughs> ไม่ใช่อะไร
โอ้ยเชี่ยแม่งดูดเลือด
อยาก โอ้โห แบบย้ำๆจริงๆด้วย เขากดย้ำๆนะ โอเค โอเค นี่ นี่ เอา เอาไหม คือถ้าเขาแบบฟาดฟาดฟาดต่อนะเราก็ยืนตีอย่างนั้นฟรีๆ นี่คือเรามีสิทธิ์ชนะนะครับ
ดูดเลือดแบบเชี่ยตัวมันนะ
แต่แบบนี้มัน มันก็เสี่ยงอยู่ดีอะคือมันพุ่งมาฟันฟันฟันเรานี่คือเราตายได้เลยนะครับ
เฮ้ยบัฟเลสกูเฮ้ย
เพราะเราบาง บางแบบบางมากๆ เอ้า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 
เรียบร้อย
ตายนะ ตายนะ โอ้โห คือแบบถ้าเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึงผม
อะไรยังยัง
execute ใส่เลยนะครับ
ยัง
อือหือ ถือว่าโอเคอยู่นะ อย่างน้อยคือการ trade ของเรานี่คือ
ตาย
อย่างน้อยก็พอที่จะสู้กับเขาได้บ้างนะครับ
ที่นี่
แต่ถ้าผมมองว่า ถ้าเจอคนที่ช่ำกว่านี้นี่คือผมไม่น่าจะได้
ตอนได้คิว
trade กับเขาแบบนี้นะครับ
ไปบัฟแดงไปเลย
แล้วเขาก็ไม่น่าจะมา trade กับผมด้วย เขาน่าจะฟาร์ม แล้วก็มาดักพุ่มตีผมทีเดียวนะ เอาละ ตอนนี้ ผมจะขึ้นเป็นอะไรดีวะ ลองกีนุส ไม่ใช่ลองกีนุสสิ เดี๋ยวผมขึ้นเป็นทารอนต่อเลยแล้วกัน
อยู่
ไม่รู้ละ ตี ตี นี่ตี ตีฟรี ปาอัดด้วย เฮ้ย ทำยังไงดีวะ คือเราสู้มันไม่ได้
เป๊ะ
คือนั่นไงมันเกาะผมละโอเค
หงอคงองยังไม่ลงไอ้เหี้ย
อย่านะ คือเขาเปิดด้วย ulti นะ ถ้าเอาจริงๆ คือเขาจะเปิดด้วย skill สองก่อนนะครับ รอผมจะหนีเขาค่อย ulti นะ เรียบร้อย ลิงผมมาแล้วนะครับ ตี <laughs> ระเบิดใส่ด้วย
โอ้ยงัดอีก
เรียบร้อยนะครับ อย่างนั้นคือผมเดี๋ยวขอได้ kill นะครับจะได้แบบใช้
จะว้าทำไมอย่างเงี้ย
เอ่อ บัลลิทั่วได้นะครับ
เจอแรงด้าน
ไม่งั้นนี่คือ
เหี้ยแม่ง
เราจะไม่ได้เจ็ดคิวสักทีนะครับเจ็ด stack นะ
วิสิบวิสิบวิเพื่อน สิบวิเพื่อน
โอ้โอ้ตายละ ในการ trade ของผมตานี้นี่คือถ้าผมจะ
เจอฮาคิสามชิ้น
trade ระยะใกล้นะ ผมจะต้อง ตัดเลือดเขาก่อน ตัดเลือดของเขาให้ได้น้อยกว่าผมก่อน ตัดจากระยะไกลนี่แหละ โอเค ถ้าเขาเกินครึ่งหลอดป๊อปนี่ผมไปไล่ฟันได้อยู่ แต่ถ้าโดนเขาฟันเยอะๆเลือดเขาจะเด้งคืนมาเยอะเหมือนกันนะ เอาละเข้ามาละ เขาน่าจะมั่นใจว่าเขาจะฆ่าผมได้นะ เขาน่าจะมี ulti อยู่ เรียบร้อยครับมาอย่างนี้
ถ้าฟาร์มไม่ถึงห้าแตกกูก็มีเที่ยวแบบ
เรียบร้อยครับ โอเค เขาว่าวแล้วนะ เรียบร้อยผมก็ว่าว
ออฟเลนเขาก็เกิดเร็วกว่าอะไรเงี้ย
ผมไม่ตายเนี่ย ผมมีสลับเลือด แล้วเขาก็ยังไม่มีตัดเลือดนะครับ โอเค
แพ้เหี้ยวันหลังก็ลิง
เห็นไหม เราเทรดระยะยาวได้อยู่
ที่นี่มึงเยอะจัง
แต่ถ้ายาวกว่านี้คือเราแพ้นะครับ
มึงเป็นอะไรโอ้
อืม เราต้องแบบยาวแบบเบิร์ดเบิร์ดอะเข้าใจไหม
ลมกูอยู่ไหนเฮ้ย
ก็คือ get เหมือนที่ผมพูดไหมเหมือนเหมือนจะยื้ออะแต่ก็กดระเบิดตู้มหายอะไรแบบนี้นะครับ
โอ้สกิลสกิลไม่โดน เจริญพรญาติโยม
แต่อเลนมันเป็นตัวที่พลิกแพลงได้นะครับ ไม่ค่อยกลัว execute เท่าไหร่ นะ
เข้ามา
ตอนนี้เรามารับกลางดีกว่านะครับ ล่างตายหมดจี้
พอเด้อย่างเดินลิงแฮะ
ไม่ตายได้ยังไงวะ โดนอะไรก็ไม่รู้ตาย โอเค ผมขอตีป้อมกลางแล้วกัน เดี๋ยวผมก็จะกลับขึ้นไปกันบนนั่นแหละผมไป
หรือว่าจะสงสัยจะต้องเปลี่ยน
ด้านล่างผมก็ทำอะไรไม่ได้นะ
รีวาให้กลายเป็นชิปแทน
ผมก็ยืนอยู่ในเลนนี่แหละ โอเค ถ้าผมมันเป็น ถ้าผมเป็นแบบตัวไหลได้แบบบัตเตอร์ไฟคิวเลนอย่างนี้นะ ผมก็ค่อยลงไปด้านล่างดีกว่านะครับ จะไม่ค่อยยืน trade นะ แต่เราเนี่ยมันต้องการ item นะครับ ต้องการเยอะเลยด้วย ตี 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 ทำไมเจตนาเขาชัดเจนจังเลยนะ โอเค Desperate Duel เด้ง โอเค คืออย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมอัดก่อนที่จะอัพ patch วันที่ สิบสอง นะครับ ดังนั้น Desperate Duel นะครับ ยังรีเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ จากที่ว่า patch นี้เนี่ยมันรีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เอาละ ตอนนี้ อุ๊ยอเลนลงไปล่างแล้ว โอเค เขาสลับแล้วนะครับ รอเพื่อนขึ้นมานะ อย่างน้อยเพื่อนต้องขึ้นมาแล้วล่ะ อืม
แอดถอยแมสแมสแมส
ไม่งั้นเราสลับไปป้อมก็จะแตกนะครับ ด้วยความที่ว่าผมไม่ได้มาเล่นนานด้วยแหละ ต้องพิมพ์สอรอไปเลยนะ
เออ เฮ้ยแล้วไปทุบลิงทำไมอ่ะ
เอาแล้วฟอรินฟอรินเอา legendary ไปแล้วนะ โอ้โห โอ้โห นั่นคือเทลนะครับ อยู่ตรงนี้ ถ้าผม solo queue เทล
เออขอไป ล่าง
คิดว่าได้ไหม ผมว่าได้อยู่นะ เขาไม่มาเคลียร์ creep ต่อด้วย มันห้านาทีแล้วเขามายืนตีป้อมฟรีๆก็ได้ หรือว่าเขารู้ว่าผมอยู่ตรงนี้วะ เนี่ยผมขึ้นตัดเลือดมาก่อนเลยนะ แล้วผมจะขึ้นเป็น ทารอนดีไหม เออ ขึ้นเป็นทารอนก็น่าสนใจนะครับ ปกตินี่คือผมจะเป็นคนที่
อ๋อ
ไม่ออกอันนี้เท่าไหร่นะครับ
ก็เลย ไป
อือหือ อือหือเพื่อนตายเนี่ย
ชัดแพ้เชีย
ไม่ตาย
ไม่ค่อยชอบออกตัดเลือดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เจออันเลนเนี่ย ถ้าเราเทรดระยะยาวนี่คือเรามีสิทธิ์แพ้นะ ถ้าเราไม่มีตัดเลือด เอาแรงๆไปเลยก็ได้แหละ ไม่ไม่มีอะไรหรอก เอาแรงๆไปเลยก็ได้ แต่ว่าผม
หาของฟาร์มยาวๆเลยหาป่า
เอามาช่วยเพื่อนร่วมทีมด้วยก็ดีนะครับ เพราะมีทั้งฟอร์เรนด้วยนะ โอเค ฟาร์มไปครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นลองกินุสต่อนะครับ ไม่งั้นนี่คือ เราจะไม่มี damage นั่นเองนะ หรือว่ายังไงดีก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมขึ้น คือขึ้นสักชิ้นหนึ่งอะตอนนี้คือของย่อยผมเยอะเกินนะครับ เอาอาเลนนะ ตี ตี คอระยะไกล คอระยะไกล อย่านะ นี่ฟาดฟาดทุยแรงมาก
โหสกินนั่นโหแรง
โอ้โห เรียบร้อยครับ ว้าว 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 เรียบร้อย ตาย
สายได้ชัตดาวน์
โอเคนะครับ นี่คือผมพยายามเถียระยะใกล้ให้นะนะ โอเค ตายนะครับ อือถือว่าสุดยอดอยู่ trade ได้ดีกว่าที่ผมคิดนะครับ เห็นไหม คือถ้าเรา trade ยาวกว่านี้คือเราจะแพ้นะครับ
ตีตีนี่
เพราะว่าอาเลนมีเด้งเลือดด้วยนะ
มึงตีนี่มันบ่แรงนะ
เอ้ย ก็อย่างน้อยก็ดีกว่าที่ เราไม่ได้อะไรเลย และเราตายคนเดียวนะ
โอ้โห
ผมว่าซาต้าไม่น่ารอดนะครับ โดนเกาะอย่างเงี้ย
เออเออ
คือเราไปรับเพื่อนไม่ได้ เราไม่มีซีซีด้วย
มาละเฮีย
อือหือแล้วผมตายได้เลยนะ
เทลเทลอยู่
เอาเอาเอานี่ไง
อุ้ยเฮียพิกเกอร์บอกไป
<laughs> โอ้โห แบบฟอเรนช่ำนะ ช่ำมากๆ ไม่มี เอ็กซ์คิว นี่อาจจะปิดวิญญาณเขาไม่ได้นะครับ
เย้
อือหือ
แมทเทียตัวนี้มันเอาอ่ะเฮีย
ขนลุกมากนะเมื่อกี้คือเขาลำค่อนข้างช่ำนะ มิละมีอเลนอีก late game อเลนค่อนข้างแรงนะ ส่วนใหญ่เขาจะเล่นสาย burst กันนะครับ
เทียมันโหดเลย
คนที่แบบ หยิบมาเล่นนี่นะครับ ส่วนใหญ่หยิบสาย burst มากันแทบทุกคนเลยนะครับเพราะว่ามันแรง
เออมีกล่องธนูธนูไม่เต็มด้วยเฮีย
มัน combo เดียวนี่คือหายไปเลย
ของให้เต็มเลยเฮีย
โอ้โห มาแล้วมาแล้วตีเคาะระยะไกลมามา
เมื่อกี้เปลี่ยนนะ ไปอยู่ซื้อโซลิเวอร์เลย
นี่ ตีตี
แรง
เรากี้ก็เอาอะไร
เคแล้วผมก็ออก ตี ตี ไขไข
เร็ว
ไข ตีสวน สวน เฮ้ย สลับเลือด นี่มาละ โอเค เทลตายแล้วนะ เพื่อนมาหน่อย เพื่อนมาหน่อย สวย สวย สวยครับ สวย สวยมาก ต่อได้นะ ต่อได้ ต่อได้ very good
เออสวย
<laughs> ผมไปแล้วนะ ผมไปแล้วนะขอบคุณครับ
วัดเลย
ขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนไม่มานี่คือ
ควอดแมทไม่เอาควอดเหรอ
เราอาจจะตายนะครับ
ไปดิมาดิมังกรดิแมท
ดีที่ว่ามีเพื่อนมาช่วยปิด damage นะ โอเค เราเหลืออีกคิวเดียวนะครับ เราจะได้เจ็ด stack นะครับ แล้วเราก็จะได้เกิดใหม่นั่นเองนะครับ
อันนี้ใช่แมทแบกรู้เลย
อืมเราจะได้แบบใช้ skill บัตรลิทั่วได้นั่นเองนะ
โอ้ เขียวมังกร
เออ เมื่อกี้คือไฮไลท์ ไฮไลท์ดีๆเลย
เล่นบนด้วยวะแต่คนนี้ไม่ได้เยอะ
โอ้โหแบบใจสั่น ตอนแรกผมนึกว่าจะโดนเทลยิงตายแล้วนะครับ ดีที่ว่าสลับเลือดทันนะครับ เอาละ เดี๋ยวชิ้นต่อไปนี่ผมขึ้นก่อเกิดนะครับ แต่ว่า จองเคียวไว้ก่อนนะ เหมือน เหมือนจะออกเคียวมาก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นก่อเกิดอะไรอย่างงี้นะ
เปิดเลน
แต่ว่าไม่
เปิดเลน
<laughs> พูดผมไปออกก่อเกิดอยู่ดีนั่นแหละ
เออมันมันมีฮิวเฮ้ย
นะโอเคตีไปผมตีเป็น carry ก่อนแล้วกัน
ตายตาย
ได้อยู่
เอาละ
คิวก็ตายเฮียโดนจับ
เอาละแล้ว เขาออกเปิด
แหลกจัดเลยอ่ะเซเนียลมาแหลก
map มาเลยเหรอ เคียเขาเอามาเปิดผมมั้ง
ซินยอมเป็นตัวที่เดียว
โอ้ผมต้องออกกลับไปกันล่างอีกแล้วนะครับ คือ sinestrea ตอนนี้ของแรงแล้วนะ สำหรับผมนี่ถือว่า damage ดีแล้วนะครับ trade กับอาเลนก็ถือว่า
ดูดูดูแมทธิวโซโล่เลน
โอเค ได้นะครับ trade ได้แล้ว แต่ด้วยที่ความว่า
ชนะเตอร์
ถ้าเราดูเขาเปิดก่อนนะครับแบบ Starburst Stream เยอะ
ชนะไอ้ดูดเลือด
แล้วเราก็นี่ไงมาละ
เลือดหนักกว่า
เขาเปิดด้วย ulti นะครับ เขาชอบเปิดด้วย ulti นะคนนี้ โอ้โห flicker ด้วย แย่แล้วผม ผมตายได้เลยนะ
เรียบร้อยเลือด
อุ้ย อุ้ย ถ้าไม่มี เอ็กซ์ คิวผมตาย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวคิงเล่นก่อนเลย
แต่แม้มัน
เชื่อไหม
ได้ไหมนะครับไปซื้อของ
ทุกคนก็เห็นอย่างนั้น <laughs> คือโอ้โหเกือบ
ได้ได้ หาจะนั่ง
เออเดี๋ยว
ตายนะ
กินข้าว
คิงเล่นรอฮาก่อนเลยหนึ่งตา
เห็นไหมเขามีของน้อยกว่าผม
เออ
นี่ผมแทบจะตายนะครับ นี่คือผมพยายามจะเถียนระยะใกล้ให้ได้มากที่สุดแล้วนะ
เริ่มแรงละมา
เพราะว่าของเรานำด้วยแหละถ้าของเขาเต็มนี่คือ
น้องน้องเจี๊ยบมาเกิดละ
เราก็แพ้เหมือนกันนะครับ อืม ปกตินะครับ
มันจะแรงเนี่ยจะแพ้เลย
ใครที่ดูผมมาตั้งแต่แรกๆเนาะตั้งแต่คลิปสองคลิปก่อนนะครับ
ห้าบอกใต้เกิดเล่น่แบบ
เอ อ sinestrea ผมจะชอบออกเป็น damage ไปเลยนะครับ
ฝรั่ง
ไม่ค่อยชอบออกตัดเลือดนะ ขนาดสู้กับไอริผมยังออกเป็น
ฐานมีฐาน
เอ่อเฟลิวทูธเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกลางนะครับโซนพุ่มกลาง ดักกลางนะครับ
เฮ้ยไปเล่นไปเล่นไปเล่นเล่นมา
ตอนนี้ ถ้ามีใครหลงเข้ามาเราก็เซิงเลยครับ นี่ไง ฟอร์เรนตอนนี้ผมรู้สึกว่าบางแปลกๆ น่าจะออกเป็นกึ่ง
เฮ้ย
damage กึ่งแท้งนะ อู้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 
กันด้วยกันด้วย
โอ้โหเปิดแมปใส่กูด้วยก่อน
คือตัวเราผมนี่ผมรู้สึกว่าเราแพ้ carry นะ แบบตีไกลๆอ่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว ตอนนี้ถ้าอาเลนเกาะนะ
เอาบอกเอาเลยเอาเลยเอาเลยหลบเลย
เกาะผมตอนนี้คือผมตายนะครับยังไงก็ตายนะ
อะไรกับแทงอีก เป็นอะไรกับแทงวะเพื่อนกู
เอาละเดี๋ยวผมจะ ทำการตีป้อมแล้วกัน
มาแล้ว
ไปทิวตีป้อมไปทิวไปทิวตีป้อมไปทิว
ผมจะตีป้อมแล้วกัน เคเค
อะไรอ่ะ
สวย
เคเคเลยโอ้โหเพื่อน
กูเขาบอกว่าต้อง
เฮ้ย
อือเกือบละ
ให้ต้องให้แม่อะลองไปถาม
ผมช่วยไม่ได้นะ โอ้โหแล้วมัน
คนที่รู้จักสุด
<laughs> แล้วคือมันร่วมแรงร่วมใจมันทางนี้ทำไมวะ
ให้ไปดูชื่อให้ก่อน เพราะว่าสมมติว่าถ้าชื่อมันมีอยู่แล้วอ่ะ
อย่าอย่าตอนนี้คือเรามีเกิดใหม่แล้วก็จริงนะแต่ว่า
แล้วแบบมันจะต้องไปอยู่ในรอบสองอย่างเดียว ก็คือ
สถานการณ์นี้มันก็ไม่ไหวนะ
สองอ่ะ จะได้ยกเลิก
ดักพุ่มโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บันทึกขออนุญาตไง
เกิน โอ้โห มันพุ่งเข้ามาอย่างนี้มันเห็นผมหรอวะ
ต้องให้แม่ไปถามเขาว่ามีชื่ออยู่ก่อน
ไม่รู้แหละ เหวอเลย เมื่อกี้เหวอเลย อยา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 โอเค ต้องให้ซาต้าไป
แล้วรอบสองประกาศวันไหนหรอ
warp ที่อื่นนะเนี่ย
รอบสองสิบกว่าสิบเจ็ด
เราล่อมาทางนี้เหรอ ไม่รู้อะช่างมันเดี๋ยวเราจะลงไป
สิบสามสิบเจ็ดไม่ก็ เพราะเขาเลื่อนกำหนดการ
เคลียร์ล่างก็ดี
สิงหากันหรือว่า
มา
แต่มันเสี่ยงนะถ้าเรา
ตุลา
สิงหาสิงหาตุลา
ลงไปเคลียร์ล่างคนเดียวนี่คือ
อันนี้บดีอ่ะ
เหมือนเราจะตายเหมือนเราจะโดนลุมนะครับเหมือนเขาค่อนข้างหมั่นไส้ผม
อ๋อพอดีเลย
เอ๊ะ
พอสมควร โอเค
เอาแล้วรอบสองมันประกาศกี่คน
โอเค โอเค โอเค
รอบสองก็คือเอาคนที่สมมุติว่าถ้ารอบแรกมันมาก็เอารอบสองอีก
ผมอยากดักตรงมังกรว่ะคนดู คือมังกรมันมีตีแล้ว knock up ขึ้นใช่ไหมเออผมอาจจะใช้จังหวะนั้นอู้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อรอบรอบแรกเขาไปมอบตัวบ่ครบแม่นเหรอ
อุ้ยน่ากลัวว่ะ
เอออย่างเพื่อนฮะมันตัดมันมีสิบคนสละสิบคนเนี่ย
ตีตีตี เออ กูจะตายเพื่อนโอเค เรียบร้อยครับ เห็นไหมของเขาแรงนะ โอ้โหเขา flicker มาล็อกขาผมเลยเนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มมีการพัฒนาการแล้วนะ
บางคนก็มาสอบเล่นๆนะ แล้วฟุกติดเนี่ยแล้วมันบอกเอาโคตร
ถ้าเขาเปิดด้วย ulti นะครับ เรา
มันตีมังกรด้วยมันตีมังกรด้วย
ยึกยักได้นะ โอ้โห อันนี้คือเมื่อกี้ผมตีระยะใกล้อย่างเดียวนะ คนดูสังเกตนะ
อย่ามามาอย่า
เมื่อกี้ผมตีระยะใกล้อย่างเดียวนี่คือเขาเกือบตายเหมือนกัน แต่ว่าของเขามีน้อยกว่านะครับ อืม นี่ไงเราเลยผมเลยบอกว่าเราสู้มันค่อนข้างยากนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้กดบัตรลิทั่วด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่คุ้มนะครับ
ใช่ ลงแล้วคำร้องขออะไรหมดนี้หมดแล้วเสร็จหมดแล้ว
คือเป็นอะไรไม่รู้นะไม่ค่อยชอบแบบกดบัตรลิทั่วนะ มีแบบฝังใจกดแล้วมันตายอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็ลองให้แม่ไปถามคน
นี่นะครับ ผมเลยบอกคนดูว่าช่วง late game นะครับ
เด็กฝากเยอะคุณรู้ว่า
เราจะเล่นยากมากๆนะครับ มีเทลเคาะระยะไกล
เยอะจะตาย
แล้วก็มีอเลนที่ค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับ ตอนนี้เราเล่นยากมากครับ
อ่ะ อาจารย์ที่สูงสูงอะไร
คือต้องให้เพื่อนในทีมเนี่ยเกิดมากๆนะครับ แต่ด้วยความที่แบบตอนนี้น่าจะเป็นโหมดธรรมดาตาสุดท้ายที่ผมอ่านไว้แล้วนะ เราก็ต้องไปหาคลิปใหม่นั่นเองนะครับ
เออคะแนนต้นแต่ปฏิบัติกินฟังไว้
นั่นก็คือน่าจะเอาไปลงแรงนะครับ ก็ยังไงยังไงถ้าเอาไปลงแรงไหวเดี๋ยวผมก็อ่านให้ดู
อะไรก็
คะแนนมาอยู่ต้นแต่ห้ามปฏิคิดเอา
แล้วกันนะครับ เอ้ยคือตอนนี้เนี่ย
มันมันก็น่าจะให้คนต้นๆก่อนอ่ะแล้วก็เอาคนท้ายๆตัดออกเนี่ยเหรอ
มันเล่นโหมดธรรมดากันไงครับอืม มันก็เลยแบบต้องเล่นขำๆกันนะ ไม่อย่าไปเครียดมันเยอะนะครับ
เอ๊ะ
นะไม่งั้นเราจะ
คิงดูคิงดู
เสียสุขภาพนะ
คิงดูความคิงดูความอันนี้ของมัน
เอาละ ตอนนี้
คิงดูเตอร์
ซาต้าโดนแล้วเหรอ โอ้โห อุ้ยซาต้า
ตอนมาได้
ซาต้าอย่านะ
รอ
ออกมาหนีมาเร็วเพื่อนต้องถอยแล้วนะครับตอนนี้
ตอนรอรอบสองตอนนั้นก็คือเต้นรอบอกตอนน่ะคือขอเลย
เพื่อนต้องถอยแล้วโอ้โอ้เรียบร้อย
คือขอได้อยู่แล้วต้องเกียรติเผา
เรียบร้อยครับ อย่าสวนเพื่อน
คิงถึงขอได้ตอนต้องเกียรติเผา
นั่นอเลนนะ อเลนซีเนียร์นะเว้ย เออ คือเรียบร้อยครับ
โอ้ยแพ้ตานี้ยอมแพ้เลยหาไปซื้อของก่อน
ตอนนี้ผมคิดว่าผลน่าจะออกมาแล้วนะ
เดี๋ยว
เอ้ย อย่า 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 อย่าอย่าลุมทารุณกรรมอย่างนี้
อ่ะคือเก่า
เฮ้ย
คิงดูเตอร์คิงดูความลำเอียงแบบตอนคิงดูความลำเอียงเตอร์ตอน
เรียบร้อยหายไปแล้ว อย่า โอเค ตีเทรดได้อยู่ อือหือ
บันนนติดฮะบัติดเยี่ยทั้งที่บันนนได้น้อยกว่าฮะ
คือผมไปกดบาริทั่วจังหวะนี้ทำไมวะเรียบร้อย เรียบร้อย
เออมันมันมันหรือหรือว่ามันโดนใช้
คือมันมันโลกไงใครจะเคยเจอผมไหม
ปู่มันหอปู่มันบอกว่าปู่มันเป็นเนี่ยเป็นทหารเก่า
คือมันโลกมากนะครับโลกในที่นี้คือแบบ
ปู่มันเป็นทหารก็จริงแต่
อ่ะ
คือผมคิดว่า
มันบัดได้ไงเส้นปู่มันอะ
แพ้นะ กลัวแพ้ กลัวตายมากกลัวกดไม่ทันนะครับ
แม็กเคลียร์คลิปแม็กแม็กเคลียร์คลิป จบได้ฮะจบได้ฮะจบได้แม็ก
อือหือแล้วอเลนรอดด้วย
ดีกลับมากันหมดอ่ะบอกเลย
โอ้โหโคตรโลกกลายเป็นว่าเสียเกือบทุกอย่างเลย
อดีวีล่าตัวเดียวโอ้ตัวเดียว
โอเค เพื่อนจบไม่ได้ <laughs> มันก็ควรเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยแรงไปตอนนี้กูไม่ได้ออกจบยังนี่
เอาละเดี๋ยวลิงจะเกิดมาซาต้าจะเกิดมาคิดว่าไม่น่าทันนะ
จบแล้วแหละไอ้เหี้ยเทวยิง
ไม่จบไม่จบไม่จบ
ครับเดี๋ยวผมเคลียร์คลิป
ไปเด้อไปซื้อของกันเด้อ
คือมันไม่ทันอยู่แล้วอะ <laughs> คือเทลด้วย
โอเคโอเค
เออ เรียบร้อยครับ ก็ อาจจะขัดใจใครหลายๆคนนะ เชื่อไม่เป็นไรนะตานี้ เรามาเล่นกันขำๆนะ โอเค โอเคเลย ใครวะเนี่ย ฟอเรน ฟอเรนคนนี้ช่ำอืม คนนี้ช่ำมากครับ ด้วยความที่ว่าอีกฝั่งเป็นอาเลนด้วย เขาเทรดเราตรงๆนี่คือ เขาชนะอยู่แล้วนะครับ อืม ค่อนข้างอวยเป็นพิเศษนะผมอะ โอเค damage แสนหนึ่งถือว่าโอเคอยู่ damage เยอะสุดด้วย โอเค ไม่ ไม่ขี้เหร่ละ <laughs> ตอนนี้ไม่ขี้เหร่แล้ว โอเค ก็จบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ